ก็ตอนนี้เนี่ยเรากำลังหาพื้นที่ที่จะทำโรงพยาบาลสนามในขนาดที่ใหญ่นะครับ ต้องการพื้นที่เยอะ เพราะว่าเนื่องจากว่าครั้งนี้เนี่ยจะไม่เหมือนครั้งที่แล้ว เนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเราต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัด เราก็ไม่อยากไปเปิดหลาย ๆ ที่ ถ้ารวมมาอยู่ที่เดียวหรือที่ใหญ่ ๆ ได้เนี่ยก็จะในเรื่องของการจัดการของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้นเนี่ยอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการหาโรงพยาบาลพื้นที่ที่จะทำโรงพยาบาลสนามเพิ่ม ก็ในส่วนของสมาชิกสภาอุตสาหกรรมเนี่ยแจ้งให้กับสมาชิกทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับเราก็จะขอความร่วมมือจากสมาชิกเนี่ยให้มีความพร้อมกับสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ คือตอนเนี้ยโรงพยาบาลก็เต็มโรงพยาบาลสนามก็เริ่มเต็มเนี่ยก็ทางสมาชิกเองที่มีศักยภาพที่จะทำ Factory Quarantine เนี่ยก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ กับการรับมือในภาวะถ้าเกิดมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา จะได้มีความพร้อมในการทำตรงนี้ แต่ครั้งนี้เนี่ยจะง่ายกว่าครั้งที่แล้ว เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเหมือนกับเราซ้อมมาแล้วทีหนึ่งหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ทำมาก่อนแล้วด้วยนะครับ ครั้งนี้ก็จะง่ายขึ้น หรือไม่ก็ทำเป็นระบบ Bubble and Seal อันนั้นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง ก็วิธีการก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้ามีเกิดเหตุเมื่อไหร่เนี่ยสาธารณสุขจะเข้าไปให้คำแนะนำกับตัวโรงงานนั้น ว่าวิธีไหนเนี่ยเหมาะสมและปลอดภัยที่สุดสำหรับคนในพนักงานในโรงงานนั้นครับ การรับมือของเราเนี่ยอย่างโรงพยาบาลสนามสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเราได้เริ่มเฟส 1ไปแล้ว จริงๆอ่ะผมเนี่ยอยากจะทำเฟส 2เฟส 3ด้วยซ้ำอยากจะทำเป็นศูนย์ต่อสู้โควิด center ให้กับจังหวัดสมุทรสาครเลยนะครับ เพื่อหนึ่งให้แพทย์โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีศึกษาไปละส่วนหนึ่งก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่เรายังมีใหญ่พอที่จะทำได้ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างการศึกษาเผื่อไว้อนาคตเราจะได้มีเครื่องมือเนี่ยต่อสู้โควิดได้ให้กับชาวจังหวัดสมุทรสาคร